โปรโมชั่นสำหรับเดือนมกราคมปี 2566 นี้นะครับ นี่คือครั้งแรกของประเทศครับ กับงาน The Expert ครับ ในการทำให้คุณเป็นสุดยอดนักธุรกิจออนไลน์ตัวจริงอย่างมืออาชีพ 3 วัน 2 คืนเต็มๆ ที่คุณจะได้เรียนรู้กับนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพครับ และผมบอกไว้ก่อนเลยว่า Big Boss Paul จะมาสอนคุณด้วยตัวเองด้วย ถ้าคุณอยากจะไปเรียนกับ Big Boss Paul รวมไปถึงผมด้วยนะครับ คุณจะต้องทำอย่างไร ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เปิดบิล dealer สินค้าใดก็ได้ของบริษัท The Icon Group นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 10 มกราคม ปี 2566 นี้ รับไปเลย 1 สิทธิ์นะครับ ในการไปเรียน The Expert จะทำให้คุณเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพครับ 3 วัน 2 คืนครับ และที่สำคัญเราไม่ได้เรียนกันแบบเครียดๆ เราจะพาคุณไปต่างจังหวัดแบบชิลๆ สบายๆ สิทธิพิเศษนี้นะครับ ย้ำเฉพาะตัวแทน The Icon Group เท่านั้นครับ ที่เปิดบิล dealer สินค้าใดก็ได้ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 มกราคม ปี 2566 นี้นะครับ